อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ดิฉันซีนัทมหมัด ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงของ Rammadan Talk ค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ คุณ อาจารย์ศรีวรรณสายฟ้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ศรีวรรณนะคะ เป็นนายกสมาคมสตรีไทยมุสลิมแห่งประเทศไทยนะคะนอกจากนี้แล้วอาจารย์ยังมีการดำรงตำแหน่งหน้าที่อื่นๆบ้างไหมคะ
ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเกษมพิทยานะคะ สอนในตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ เป็นเครือเดียวกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ค่ะทีนี้เรามา พูดถึงเรื่องงานในสมาคมสตรีไทยกันบ้างค่ะ ไม่ทราบว่าอาจารย์ศรีวรรณเนี่ยเข้ามาอยู่ในสมาคมนี้นานหรือยังคะ
ตั้ง ประมาณ 40 ปีนะคะ การทำงานให้กับสมาคม ก็รับตำแหน่งกรรมการจนถึงมาเป็นนายกสมาคมค่ะ ในการ
กี่ปีแล้วคะนี่
ค่ะ
ที่เป็นตำแหน่งของนายก
3 สมัยแล้วค่ะ <laughs> สมัยละ
3 สมัย
4 ปี สำหรับตำแหน่งนายกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีความยากง่ายในการทำงานยังไงบ้างไหมคะสำหรับตำแหน่งนี้
ก็คิดว่าเรา ภาวนาตัวเองนะคะ ให้กับงานสังคม ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เราทำอย่าง ความสนุกความที่ว่าทุ่มด้วยใจที่ว่าเราเป็นจิตอาสา
เป็นงานจิตอาสา
นะคะ ค่ะเป็นจิตอาสาที่จะทำงานด้านสังคมสงเคราะห์นะคะ ก็ไม่เคยมีอะไรที่จะมา ขวางหรือว่ามาทำอะไรเราทำงานสบายๆพูดอย่างนั้นนะคะด้วยความตั้งใจ
เราทำด้วยใจรัก ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยใจรักด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์หลักๆของ สมาคมเนี่ยคืออะไรบ้างคะอาจารย์
คือวัตถุประสงค์ก็คือหลักใหญ่นะคะ เราจะดูแลเด็กกำพร้า ซึ่งสมาคมตอนนี้ดูแลเด็กกำพร้าประมาณ 200 กว่าคนนะคะ ก็ทุกปีเราจะมีทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษา ตอนปลาย แล้วก็ยังถึงอุดมศึกษาด้วย เราจะเป็นทุนต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ให้ทุกปี สมมติน้องจะขึ้นชั้นไหนเราก็ให้ไปจนจบปริญญาตรีค่ะ
น้องๆที่เข้ามาอยู่ในความดูแลของสมาคมเนี่ยคือมาจากใช่ค่ะในการคัดเลือกของน้อง
หมายถึงว่ามีหลักเกณฑ์ยังไงใช่ไหมคะ ค่ะก็ต้องมีผู้รับรองนะคะ มีผู้ปกครอง มีใบรับรองจากสถานศึกษานะคะ ว่ากำลังศึกษาอยู่ในสถาบันนั้นจริงนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็มีหลักฐานในการที่จะมาแสดงให้เราดูว่าเป็นผู้ปกครองค่ะ ก็ คือเรารับแค่ครั้งเดียวแล้วทุกปีทุกปีเราก็จะตามในเรื่องของ ระดับชั้นการศึกษา ว่าน้องขึ้นไปชั้นไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้าเรารับเข้ามาแล้วก็คือจะดูแลน้องไปจนถึงจบเลย
ค่ะ ใช่จนจบค่ะค่ะ
อ๋อนี่คือ หน้าที่หลักเป็นโครงการหลักของทางสมาคมใช่ไหมคะ
โครงการหลักค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีให้กับทุนครูสอนศาสนานะคะครูสอนศาสนาปีหนึ่งก็ให้ประมาณ80กว่าทุนนะคะทั่วกรุงเทพปริมณฑลนะคะหรือต่างจังหวัดเนี่ยโดยที่มีคณะกรรมการของเราเนี่ยรับรองว่าเขา เป็นครูจริงนะคะนอกนั้นวัตถุประสงค์ของเราก็คือช่วยในเรื่องของ ทุกขภัยวาตภัยหรืออะไรที่เกิดความเดือดร้อนนะคะแล้วก็พวกหญิงม่ายที่ แม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังช่วยอยู่นะคะอันนี้ก็จะพิจารณาให้ที่ประชุมเขามีมติว่าสมควรที่จะเอาเงินเพราะเงินที่เราได้มาเป็นเงินสกาด นะคะจากผู้ให้การสนับสนุนเราทุกปีนะคะก็นอกนั้นสมาคมก็ยังทำในเรื่องของการอบรมวิชาชีพ ให้กับสมาชิกสมาคมเรามีประมาณ200กว่าคน นะคะที่เป็นสตรีเราก็จะอบรมในเรื่องของวิชาชีพให้เขาสามารถที่จะ เอาวิชาชีพนี้ไป ประกอบอาชีพได้นะคะที่ทำอาหารทำการเย็บปักถักร้อยหรือแล้วแต่ค่ะก็จะมีวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีความรู้ในแต่ละด้านมาให้การอบรม อันนี้เราก็ทำของเราทุกปีค่ะ
อ๋อแล้วเรื่องของ สตรีเป็นแบบเป็นแม่ม่ายเป็นอะไรเงี้ยสามารถถ้าสมมติว่าเขาสนใจอยากจะเข้ามา อยู่ร่วมกับสมาคมมี
ค่ะมีค่ะตอนนี้เราก็ดูแลหญิงม่ายอยู่หญิง
แนวทางยังไงคะ
แม่บ้านที่ประเภทแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็ให้เงินตรงส่วนนี้ค่ะแบ่งปันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันนะคะก็ถือว่า ท่านผู้สนับสนุนให้เงินตรงนี้มาแล้วจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำมาอย่างสม่ำเสมอค่ะ60 กว่าปีแล้วนะคะจะ70แล้วด้วยสมาคมนี้
สุดท้ายนี้นะคะมีอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ค่ะก็อย่างที่พูดว่า เราสมาคมทำมาดำเนินการมาก็เพื่อ สังคมสงเคราะห์เพื่อจิตอาสานะคะสิ่งสำคัญที่เรา ประเด็นแรกก็คือสมาคมก็คือมองเห็นความสำคัญของเด็กกำพร้านะคะซึ่งเรา อยากจะสนับสนุนให้เขาได้มีการศึกษานะคะให้สูงที่สุดนะคะโดยที่เราจะเป็นผู้ที่สนับสนุนเขานะคะมี ก็อยากจะเรียนว่าถ้าท่านใดนะคะมีจิตกุศลมีจิตอาสานะคะก็เรายินดีนะคะที่จะนำซะกาตของท่านนะคะไปให้มอบกับเด็กกำพร้านะคะเพื่อเขาจะได้มี อนาคตที่ดีแล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ศรีวรรณมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรา ค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับช่วง Ramadan Talk นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะในครั้งถัดไปวันนี้เดี๋ยวเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ